ทันบ่ล่ะ
อืม อืม
เออมันก็ยังอ่างหลายอยู่เนาะ
อืมแต่ว่าหั้นบ่ คือสิบ่หลายปานใด
ว้ามีแต่แม่ใหญ่มัน
จืนโอ้โหโหโห จืน
โอ้ขนาดเอาออกไปหลายแล้วก็ยังอันนี้อยู่ อืม
คุณนายเอิ้นคุณนายมานี่
อืมเอาข้างในมาใส่
อืม
พ่อมาตักเจ้าต้องเอาแม่นออกเด้อ
เอามาส่งกันก็คือสิใส่มาใส่
นี่บ่แม่น
เอาใส่อีกนี่ ส่งใส่ข้าง เออ น่ะ
มันมาสิเห็นแม่มันบาด
บ่มีแม่นดอก
นั่นเด้แม่มันน่ะ
บ่มี
นะครับย้ายปลาไปลงไว้เอาไปเจ้า ไปลงบ่อใหญ่นะครับมือละเล็กละหน่อยนะครับ
แม่มันเด้อเบิ่งแม่มันนำ เพราะว่ามันไปอยู่แม่มัน ไปอยู่เด้เนาะเต๋าเนาะ
จากแล้ว
โอ้นี่ยังอยู่สามแม่อยู่
จะมันออกยัง
ฮะ เอาแม่นออกยังอยู่สามแม่เห็นอยู่นี่ โอ้ได้หน่อยก็มื้อนั้นอีหลี
โอ้มันบ่บาทแรกนั่นถ้าเจ้าดึงมันเสียนี่อยู่
ดึงมาทันเนาะ
เออมันออกโดนเติบเด้
เบิ่งแม่นที่ละเต๋า
แม่พันธุ์นะครับ แม่ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์
ว้ายจับบ่ได้จักสูอยู่ อืม อืม แม่ใครตัวล่ะ
อืมใส่มันออก นี่เป็นแม่พันธุ์นะครับมันออกลูกเอง อันนี้ก็จะเอาลูกนี่ลงบ่อใหญ่นะครับ
นี่เป็นแม่ท่าน
โอ้ มันดำดีนะ ใส่กับสร้างรอนะครับ เพราะทั้งนอกมันแน่นแห้งครับตอนนี้ก็ยังแน่นอยู่ จะเอาไปลงบ่อใหญ่นะครับตัวนี้เป็นบ่อ เดี๋ยวลูกมันมาเบิ้งใส่เด้ วัดใส่วัดใส่
เห็นหนองอีกครับ
มื้อนั้นเอาไปซ้ำเหนือสองสามข้อ
สามท่อนี่นี่มันเด่น
นะครับ ใส่กำลังพอดีกำลังใหญ่ๆ เป็นตาเอาไปปล่อยเลี้ยง โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พอแล้ว เอาตักเอา เพราะว่าเย็นนี้มันกำลังออกลูกอีกครับตัวน้อย ม่อนน้อยๆหลาย
เดี๋ยวไปรอบเดียวบ่
หมุนว่าโลดยังน้อยเดียว นี่หอดบอกหอยออก คืออ้าปากกับมอนะ
บอกว่า
ยังอยู่เอาคนมา ยังอยู่
ตักใส่ตักใส่ ไม่ได้ก็ต้องเอาอีก
เอา เอาเอาเอาเตี้ยกับท่อข้างนอกครับ เออเอาเตี้ยใส่จอย ท่อจ้างมันเหรอ ยังมีสามตัวนี่จ้างมัน
อืม
ผู้จ้างมันหน่อย
โอ้ยตัวน้อย โอ้ยอ้วนดี
ไป
อ้วนดีใช่ไหม
อ๋อครับอันนี้ก็จะ เมื่อวานก็เอา ลงไปสาม กระท่อนะครับ มือแรกเอาไปลงได้ น้อยเดียวนะครับ จักมันจักตัว เอามาลงบ่อ บ่อเนื้อนะครับจะเฮ็ดเป็นบ่อเนื้อ ว่าเอามาลงละสามกระท่อนะครับ มือนี้อีกสอง ลงไปเรื่อยครับพอบ่ทัน อ่าก็จะเป็นปลานะครับตีน้ำเป็นคลื่นเป็นคลื่น มันก็จะแล่น สังเกตเห็นคลื่นน้ำคลื่นปลาครับ
บ่มีหญ้ากินแล้วสู
นะครับก็เป็นบ่อ บ่อเพาะสองบ่อนะครับ จะเรียนมา มันอีกบ่อรุ่นนี้เป็น บ่อน้องครับ บ่อน้องอยากห่างเนี่ย ขึ้นมาที่หลังว่านี่ บ่อบ่ใหญ่ครับเหมาะกับการ เพาะ ดูแลง่ายตักง่าย มันขยายเองมันครับ กล้วยครับข้างล่างก็เป็นกล้วย เงียบแล้วครับมันตื่น สิพาเบิ่งลูกปลานะครับ ไซส์ใหญ่ก็จะมีม่อนน้อยๆอีกครับนี่ โอ้ยบ่เห็นดอก ตัวนี้ก็จะเป็นไส้จะเอาม่อนใหญ่ออกครับให้มันยังม่อนน้อยๆขึ้นมาใหม่ มันซ้ำใน บักแตงบักอันนี้ครับ ม่อนใหญ่ก็กวนมันหลายเทื่อมันบ่ได้ใหญ่ มันก็ต้องเอาออกนำ ก็เฮ็ดเป็นบ่อเพาะครับ บ่อเพาะบ่อเพาะ ชมปลานิลนะครับ อืม ก็จะลองเกลี่ยเบิ่งนะครับ อาหารเลย นี่เป็นอีกบ่อนะครับบ่อตรงข้ามที่เคยถ่าย ใส่ก็สูสีครับกับที่เอาขึ้นเมื่อกี้ สาม สามนิ้วสี่นิ้วแล้วมันโดนนะ ครับเลี้ยงง่ายๆบ้านๆ สบายๆ